จับอาการสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำกลุ่มสามมิตรอาการแปลกๆชอบกลเหมือนจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมนะคะเพราะอะไรถึงพูดแบบนั้นถ้าเราจับอาการของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยเมื่อวานนี้ประกาศชัดผมถนัดเป็นรัฐบาลมากกว่าประกอบกับอาการลังเลเหมือนจะเทพลังประชารัฐแล้วไปซบเพื่อไทยนะคะอาการแบบนี้เนี่ยถ้าเราประเมินดูแล้วอาจจะสะท้อนภาพการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงก็ได้นะคะเพราะประเมินแล้วในช่วงเวลานี้เนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลกำลังต่อสู้แย่งชิงคะแนนนิยมจากปีกอนุรักษ์นิยมด้วยกันเองนะคะซึ่งก็จะสะท้อนผ่านเวทีปราศัยเวลาลงพื้นที่ไปหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีการเหน็บกันไปเหน็บกันมาอะไรทำนองนี้ไม่ได้พูดตรงๆนะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าไปดูคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยจากสำนัก โพลหลายๆสำนักเนี่ยนะคะค่อนข้างจะสะท้อนตรงกันว่าคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่จะอยู่ในอันดับต้นๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคเหนือกับภาคอีสานไม่เว้นแม้แต่ภาคใต้นะคะเพื่อนๆภาคใต้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่พรรคร่วมรัฐบาลช่วงชิงกันเองแต่คะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยก็ยังอยู่อันดับต้นๆเช่นเดียวกันอันนี้ก็อาจจะสะท้อนความเป็นไปได้อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าถ้าในมุมของคุณสมศักดิ์ที่ในชีวิตเกิดมาเป็นสสเนี่ยไม่เคยเป็นฝ่ายค้านแม้แต่สมัยเดียวอ่านเกมแบบนี้แล้วก็บอกด้วยว่ายังเหลือเวลาอีกประมาณสักสิบกว่าวันก่อนจะถึงการยุบสภาเนี่ยป่านนั้นก็คงจะตัดสินใจได้แล้วนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มสามมิตรด้วยกันเนี่ยเป็นคนตัดสินใจเลยสองคนนี้ไปไหนไปกันอยู่แล้วนะคะส่วนเพื่อนๆมองยังไงรอบหน้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์หรือจะเป็นปีกอนุรักษ์นิยมที่มากันแน่ลองคอมเมนต์กันมาดูนะคะ